สวัสดีครับผมมาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลหวยลาวพัฒนานะครับผมของวันที่ 25 มีนาคม 2567 นะครับ แล้วก็เลขทางลาดก็ปล่อยต่องวดของวันที่ 27 มีนาคม 2567 ต่องวดไปเลยครับผม ก่อนไปดูผลสรุปตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผม และแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชทาง YouTube นะครับ ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับ มาดูผลตัวเลขกันเลยครับผม ลาวพัฒนาเลขนาคราชวันที่ 25 มีนาคม 2567 รูดบนล่างเลขนาคราชวางไว้ที่ 7 กับ 8 หลักร้อยเลขนาคราชวางไว้ 9 8 7 ตัวประกบ วางไว้ 9 1 0 ผลที่ออกครับผม 3 ตัวบนออก 2 5 8 2 ตัวล่างออก 8 2 นะครับ ปรากฏว่านะครับผมมาเข้าตัวรูดนะครับ เข้าตัวรูด 8 บนและล่างครับผม นะครับ ส่วนตัวเจาะนะครับ ตัวเจาะไม่เข้านะครับ ที่เลขลักจับมานะครับผม4ตัววางเป็น pattern guideline ไว้นะครับ เลขขนาดก็เน้นไปที่ 7 8 8 9 นะครับผม 79 นะครับผม แล้วก็นะครับสุดท้ายนะครับเลขขนาดถ่ายรูปลงนะครับ ไม่ลงคลิปนะครับ ถ่ายรูปให้จับไป 4 ตัวเป็น pattern ไว้ให้ที่ 5807 ก็ไปขึ้นบนนะครับผม 3 ตัวโต๊ดนะครับ เลขข้างหน้าก็จับไว้ที่ นะครับ 807 นะครับ ส่วนชุดเต็มนะครับผมที่ FC ขอมาให้เลขขนาดทำลงให้ดู นะครับในคลิปทุกครั้งนะครับ ซึ่งเลขทางลาดไม่อยากลงครับผม เพราะว่า ตัวเลขทั้งหมดมี 21 ชุดนะครับผมค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ FC ก็ขอให้ลง ผมก็ทำให้ดูนะครับวงเล็บว่าทำให้ดูตัวเลขไม่ได้เยอะนะครับ จริงๆตัวเลขเลขลาดลงไว้มีแค่ 10 ชุดนะครับ ใน 21 ชุดนะครับ เท่าที่ครับ FC ขอมาครับที่เห็นมาแล้ว 3 งวดก็เข้าถึง 3 งวดนะครับ เข้าทั้ง 3 งวด ก็ยังไม่เคยหลุดเลยครับผม นะครับ อย่างน้อยก็ต้องมี 1 คู่ครับผม ขอ FC ทุกท่านพิจารณาด้วยนะครับ ครั้งนี้เลขนาคราชก็ไม่ทำให้ FC ผิดหวังนะครับถึงแม้จะตัวเจาะไม่ได้เข้าที่ยกขึ้นมานะครับผม นะครับที่หยิบขึ้นมานะครับ เป็นตัวหลักนะครับ ก็ยังเข้ารูด8บนล่างนะครับ สำหรับ FC ทุกท่านใดที่เข้ามาชมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามและแนะนำบอกต่อนะครับ ใส่ใจก็จะได้ค่ากับข้าวค่าขนมนะครับของลูกหลานและตัวของท่านเองนะครับ เพราะเลขนาคราชค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับผมอยู่ที่ดวงนะครับอยู่ที่โชคที่ชัยนะครับสติปัญญาของแต่ละคน พิจารณาญาณของแต่ละคน ก็มาดู ครับปล่อยต่องวดเลยครับผม เลขทางราชครับผมปล่อยต่องวด วันที่27มีนาคม2567ครับผม เลขนาคราชก็ไม่อยากให้ทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านเชื่อในตัวเลขของเลขนาคราชนะครับ ให้นำพิจารณาเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบกับสำนักอื่นได้เลยครับผม นะครับ แค่ชมนะครับแค่ชม นะครับแล้วก็พิจารณาดูว่า ความเป็นไปได้ยังเป็นยังไงนะครับผม นะครับวันที่27มีนาคม2567รูดบนล่างเลขราชวางไว้4กับ5หลักร้อยวางไว้6กับ7ครับผม ตัวประกบครับ6 7 2นะครับผม จับคู่ครับผมจับคู่4 5 4 6 4 7 4 2 7 2 5 6 5 7 5 2 6 7 6 2นะครับผมเน้นไปที่4 6 4 7 5 6 5 7 6 2 7 2ครับผม4ตัวโต๊ดวางไว้เป็น pattern guideline นะครับผม4 6 2 6 4 7 2 6 5 6 2 6 5 7 2 6นะครับผม จะเห็นได้ว่านะครับผม47ก็มาจากข้างบนนะครับ46ก็มาจากข้างบน นะครับ56ก็มาจากข้างบน57ก็มาจากข้างบนนะครับ วางไว้ที่หลักวางที่ล่างนะครับ ส่วน26 27นะครับ วางไว้ที่บนนะครับผม นะครับสังเกตนะครับสังเกตพิจารณาดีๆนะครับผม นะครับ ชุดเต็มบนล่างนะครับที่ FC ขอมาเลขแรกก็ทำให้ดูนะครับผมตัววิน4 5 1 2 3 6 7นะครับ ก็เน้นเหมือนตัวข้างบนเลยครับผม ขอให้มานะครับขอให้โดนนะครับ ขอ FC ทุกท่านนำไปเปรียบเทียบกับ F กับ สำนักอื่นได้เลยครับผมขอให้มีโชคมีชัย อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครเขาครับผม ขอ FC ทุกท่านนะครับผมรวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ